ความมั่นใจมาแรง สวยสวยสวย
นมนี่ก็มันวางเต็มอ่ะมันจะนั่งได้
โยมอลัสกา ไหลแจ๋วเลยครับ
เราวางเราปิด ใช่ใช่ กระดองกระดองใหญ่
หมึกกระดองนะครับ
ปลา ปลาเก๋า
อืมยกมาเลยครับ
โอ้ชบาเขาคุมจริงนะ
ทะลุคอมาเลยดูสิแสบจริงๆ
ทะลุหลังปลาเก๋าได้อะ อ๋อ
อันนี้มา
อ่าสมาร์ทสมาร์ทโหนี่ match กับคันนี้เลยดิใช่ไหมนี่นะ
นี่ครับ
อ่า
เป็นโยจุก
เป็น เป็นมอลลัสก้ายัมมี่นะ
โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ครับ
โอ้ ใหญ่อ่ะ
อันนี้โย
มอลสก้าครับ
เป็นโยมอลลัสก้านะครับผมอันนี้อะไรนะครับนั่นหนึ่ง
นี่อาอาบุรีครับหมึกอาบุรีครับหมึกเบิร์นครับ
อาบูรินะครับ
อันนี้มีลาบหมึกกับหมึกซาซิมิ
อ๋อนี่นะครับ
กินดิกินดิ กินดิ กินแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำงานกันต่อ
อันนี้อันนี้น้ำปลาก็จะไปต้มเล้ง แนวต้มเล้งอะไรเงี้ย
โอ้
เออว่าถ้ามันกองอย่างนี้มันไม่ยอมเหินน้ำสักที
วันนี้เราจะมา เราไม่ได้มาตกปลานะครับวันนี้เราจะมาตกหมึกกัน ที่อ่าวมะขามป้อมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้แลลมมันตึงๆพี่เล็กว่ะ
วันนี้สมาชิกเรามีใครมาบ้างครับ เดี๋ยวผมครับเดี๋ยวดูสมาชิกแล้วครับวันนี้
นี่ครับ คนแรกนี่แต๊กต๊อกแต๊ก
น้องแป๊กครับผม แล้วก็มีนี่ครับ นัตตี้ครับทักทายแฟนๆนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็มีน้าหนุ่มครับผม
ไปเดี๋ยวเจอกันครับ
วันนี้วิวครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะขามป้อมครับผม อุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่ของทางบริษัท LTG แล้วนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับโย เป็นรุ่นใหม่ของทางบริษัทครับ มอลัสก้า ยัมมี่ครับผม ที่เราจะเอามาใช้งานวันนี้ครับเรามีขนาด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด นะครับผม สองจุดห้า เราก็เอามาครับ
โอ้โหคนเก่งเลยเนี่ย
แล้วก็มีลอกด้วยครับผม เป็นลอกเบอร์พันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูครับ ความสวยงามของมันครับ ความลื่นครับผม
เบอร์หนึ่งเราใส่ได้ร้อยห้าสิบเมตร
อันนี้เป็นรุ่น G-Max นะผม Rampage ครับผม สิบ ball bearing ครับผม ลื่นมากครับ เรามาตีหมึกกำลังสวยเลยครับผม ส่วนคันวันนี้ที่เรานำมาใช้ครับ จะเป็นคันวันนี้เราเราจะลองคัน ยู แอล มาเล่นปลาหมึกดีตีหมึกดูนะครับ เป็นรุ่นคาเมลครับผมอลังก้าคาเมล เป็นคันห้าฟุตหกสองท่อนนะครับ วันนี้เราจะลองเอามาตีหมึกดูครับ นี่นะครับผมไต่หนึ่งของเราครับไต่หนึ่งผีทะเลที่จะพาเราไปหาหมึกในวันนี้นะครับ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับโอเค ให้ดูวิวครับเกาะมันใน อันนี้จะเป็นหมายแรกของเราครับ
เนี่ยมั้งให้นี่ป่ะหนึ่งจุดแปดหนึ่งจุดห้า
ตัวนี้
มันจะมีแบบไม่มีตะกั่วกับตะกั่วอันนั้นหนึ่งจุดแปด
อันจุดแปดนะจุดแปดลง
อ่าเนี่ยหนึ่งจุดแปด
ตัวนี้จะได้ตัวที่เรา
อืม
ที่ไป
เราจะลอง
เนื้อมันสวยนะ
สวยครับกำมะหยี่
อืม
น่าจะน่าจะ work อยู่
มีเสียง
เวิร์กเวิร์กมีเสียงไหมตัวนี้ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงนะ
เดี๋ยวลองลองดูว่าเขาจะลงช้าลงเร็วขนาดไหนเดี๋ยวลง
อ่า
test ดูก่อน
ตัวนี้เป็นหนึ่งจุดแปดสี สีอะไรไม่รู้สวยดี
เห็นไหมพอไม่ใส่ตะกั่วปุ๊บมันจะไม่ค่อยลง
นี่ผม ใช้ตะกั่วเพิ่มนะ ใช้ตะกั่วเพิ่มห้ากรัม
สามเดี๋ยวนะ
ก๊อปก๊อปนั่นหนึ่งเลย ก็ทำตามนั่นหนึ่งเลยตีไปแล้วก็ปล่อยเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าปล่อยนับในใจ
มาแล้วนะครับเหยื่อยัมมี่
เถียงด้วยเถียงด้วยมีไซส์ด้วย
มีไซส์มีไซส์
โอเค
คันแอล
โน้มโน้มคันไปสั้นๆครับสั้นๆแล้วยกเลยโน้มสายไปอีกหรือหรือจับสายขึ้นมาก็ได้นั่นแหละอ่าโอ้ยใส่สวยนี
คาเมลนะ
โอ้ย่หูยหูยหูย
ของเขาดีจริงบอกแล้วไม่ต้องจับ
เป็นไงอันนี้ยัมมี่เบอร์อะไรครับ
อันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับผมยังมี หนึ่งจุดแปด
อืม นี่เราเราตกอยู่ที่น้ำประมาณ
ตอนนี้ไหลมาที่สองเมตรเองครับ
สองเมตรนะ
ครับ
ประมาณสองเมตร
อันนี้อยู่ที่ไหนนะเกาะ
เกาะมันใน
มันเกาะมันใน
แนวเกาะมันในน้ำประมาณสองเมตร กับ หนึ่งจุดแปด
ยัมมี่นะครับ
เนี่ย ถ้ามองเห็น เราจะมองเห็นหินเลยนะ
สาม ส่งส่งหน่อยส่งส่งหน่อย
โดนอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
โยยัมมี่ของเราครับผมมอลัสกา ประกบคู่กับคัน ยู แอล ครับผม
อ่า
คันคาเมลครับ
ความความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
นะเสียวไส้ action action เสียวไส้
ดีเลยนะครับ วันนี้เราเอาคันห้าฟุตหกมาเล่นก็โอเคนะครับ
อ่า
ตีข้างเรือแบบนี้
สีเดิมอีกแล้วสีสลิม
สะดวกด้วยครับ นี่ครับ
โอ้
จับคู่กับรอก จี แม็ก แรมเพจครับผมเบอร์พัน
ความมั่นใจมาแรง สวยสวยสวย อืม
น้องแต๊กเราโดนอีกแล้วนะครับ วันนี้เอาลอกคอสไฟเรามาใช้นะครับ คันมอลัสก้านี่ครับ
ไม้ไม้สายไผ่ไม่อย่างนี้นะ
ตัวบิ๊กบิ๊กเลยครับ
ไม่หนุ่มที่กับมันวางเต็มอ่ะมันนั่งได้
โยมอลัสก้า ใสแจ๋วเลยครับ
เราวางเราปิดไม่สนิทอ่ะ
เป็นไงครับน้องแต๊ก
มันมันไม่ยันเลยนั่งเราจะ
ความรู้สึก สนุกไหมครับ สนุกโอเคครับ
เฮ้ยพูดเยอะหน่อยดิ
เราตามหา
ต้องพูดหน่อยไม่พูดไม่ได้
ตัวต่อไปกันครับ
เต็มเหยื่อ ลอยแล้วลอยแล้ว
อ่าครับนาติกเราโดนแล้วนะครับหัวเรือครับผม
ยัมมี่นะครับ เหยื่อยัมมี่
ดู action คันนะครับผม
ใหญ่ใหญ่ ดองก็ดองใหญ่
หมึกกระดองนะครับ
ใหญ่ใหญ่
ปลา ปลา ปลาเก๋า
เป็นไมโครไมโครจิกตอนไหนเนี่ย
เป็นไป
มันเป็นปลาเก๋ากินยัมมี่
ผิดคิวครับ
ขวางปากเลยมั้ง
ติดเต็มคอเลย
รู้ว่าไอ้เนี่ยมัน จะรู้ว่าคือสิ่งนี้กินแหละ
หวดเข้าไป
ปลาเก่านะครับ ยกมาเลยครับ
โอ้ชบาเขาคุมจริงนะ
ทะลุคอมาเลยดูสิแสบจริงๆ
ทะลุหนังปลาเก๋าได้
เนี่ยโยซะใหญ่
นี่เป็นการ
พอละก้าตัวเดิม
ทดสอบ
หากับข้าว
โอ้ย
ปลาน้ำเงิน
สีชมพูอีกแล้วเอาหลบเลยดิเฮ้ย
มาแล้วครับนะหนุ่มเรา
น้อยครับหมึกน้อย
มาแล้วนะครับ
หมึกแตกแล้วครับ
เย้ยหมึกแตกแล้ว
เออ เออ
เต็มมือเลย
นี่ครับผมยัมมี่ครับ
เจมี่ครับ <coughs> อันนี้เราใส่ตะกั่วเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับ
หนึ่งจุดแปด ครับผม
เราก็เลย
เพิ่มตะกั่วห้ากรัมเข้าไปครับ
เพิ่มตะกั่วไว้สักหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับไต่
อ่าล่องล่องมันกลางนะครับตรงนี้หมายอ่าหมายทุ่งลาเวนเดอร์
นะหนึ่ง ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ
ครับ
<laughs> ทุ่งลาเวนเดอร์
นี่น่ากินแปลกๆนะ
<laughs> อันนี้นติกนะครับอยู่หัวเรือ แตกยังครับน้าติ๊ก
ยังครับโดนแต่ปลา
<laughs>
ปลาชอบยัมมี่มากเลย
ลักษณะเสื้อมันเราเรียกเป็นลักษณะเสื้อแบบไหนมันไม่เหมือนที่เราเคยใช้กันนะ
กำมะหยี่เหรอ
มันเป็นผิวกำมะหยี่อะ
เรียกผิวกำมะหยี่อ่ะ
ทนด้วยนะ
เออทนทน ปลาขาวกัดไปหลายทีแล้วครับ
เสื้อก็ยังไม่ขาดนะครับ
เสื้อไม่ขาดเสื้อไม่ขาดยังสวยอยู่
ก็เดี๋ยวมา รอชมต่อไปครับ
อ่ะมา ลุยกันต่อ เราจะเปลี่ยนมาใช้โยจุ๊บโยจุ๊บ ที่แบบมันไม่มีตะกั่วห้อยอยู่ใต้คาง ของโยนะโดยปกติเขาจะใช้ กันแบบเป็นแนวดิ่งอะ โยจุ๊บนะ โอ้ย ที่มือเนี่ย ว่าเราใช้ถ่วงตะกั่วสักห้ากรัม เดี๋ยวลองดูครับ กลิ่นดีขึ้นมาจะตกใจ
ครับจิกจิกสแมัช
อ๋อ
อันนี้ออกมานะ
อ่าสแมัชสแมัชโหนี่แมทกับคันนี้เลยดิใช่ไหม
คัน ยู แอล
อ่า
คาเมล เดี๋ยวมาก็จิกสแมัชนะครับ
ครับ
เอาครับน้าหนุ่มครับผม
ครับ
ตอนนี้ โดนอะไรครับ
หมึกเนี่ยครับหมึกหอมนี่แหละเราใช้โยจุ๊บแล้วเราก็ถ่วงตะกั่วไปเม็ดหนึ่งสักห้ากรัม
หมึก
นี่นะ
นี่ครับ
อ่า
เป็นโยจุก
เป็น เป็นมอลลัสก้ายัมมี่นะ ใช้ได้เหมือนกันนี่ จะได้ action ใหม่ด้วย
เรืองแสงด้วยนะครับตัวนี้
เรืองแสงครับ ส้มหัวเขียว
แต่ว่าด้วยน้ำมันแรงนะครับเราต้องใส่ตะกั่วเข้าไปครับ
อ่า แต่ว่าไอโยจุ๊บตัวเนี้ยปกติเขาจะใช้ตกหมึกหลอด
อ่า
เดี๋ยวก็มาลองดูว่ามันใช้กันได้ไหม ถ้าผลว่าได้ผลนะ
ถึงจะเล่นได้เหมือนกันเนาะ
อ่าได้ผลอยู่
ใช้คันอะไรครับน้าหนุ่มอือหือ
เว้ย
ฉีดเต็มเต็มวันนี้เราเอาคันห้าฟุตหกมาเล่นนะครับเป็นคัน
ยูแอล
ยู แอล สามแปด
ใช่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 
ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ดีเลยครับส่งเหยื่อดี เซนรู้สึกได้ง่ายด้วย
ไม่ เล่นในเรือเหมาะเลยครับ
ตอนนี้พยายามเอา micro jig ยี่สิบกรัมนะครับ ซื้ออยู่เพราะมีมันมีผิดคิวกับกันบ่อยๆนะครับเผื่อจะได้
อ่า
trophy ปลาใหญ่ๆ
มันมีปลาเข้ามาชาร์จโยเราบ่อยๆนะครับ
มา
แมสดึงแมสลงนิดนึง
เรามาสาธิตกันหน่อย
เออน่าสนใจมาก
นี่นะครับเรากึ่งแบบประมาณ drop drop shot นะครับ
อืม
drop drop shot เดี๋ยว drop shot อาจจะมีจริงๆตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับตกหมึกหลอดตอนกลางคืนนะฮะ แต่วันนี้เราจะมาลองดูว่า เราสามารถจะมาตกหมึกหอมได้ไหม แค่เราหย่อนเข้าไปตรงจุดที่หมึกอยู่นะครับผมว่ามีโดน โอเคเรามาลองลุ้นกันนี่เราจะได้ประมาณนี้นะครับ
ครับ drop shot ครับ
สองตัวเลยนะครับ
อ่าฮะ
ที่ใช้
โอเคเรากำลังลอยผ่านกองหิน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาครับ น้าหนุ่มโดนอีกแล้วครับผม
ยัมมี่ยัมมี่จุ๊บจุ๊บ
ยัมมี่
จุ๊บจุ๊บแบบใส่ตะกั่วนะครับ
โยจุ๊บครับผม
อ่า นี่เลย หลายตัวนะ
กับคันครับผม
คันอลาสก้าคาเมล
เราเอาคันวันนี้เราเอาคันห้าฟุตหกมาเล่นนะครับ
ครับ
คัน ยู แอล
แต่ก็ดีนะมันตีง่ายหน่อยเพราะว่า
ใช่ไหม
เราอยู่กันเยอะในเรือ
อยู่กันเยอะในเรือเนาะ
ถ้ามันยาวนักมันจะเสียวนะ
เอาคันเส้นๆสั้นๆมาเล่นก็โอเค
ครับ
นาติ๊กครับผม โดนแล้วนะครับ
กว่าจะหาจนเจอ
<laughs>
ต้องใช้ไม้ตายเลยครับ เอ่อมอลสก้า สองจุดห้า สีชมพู คันมอลสก้านะครับ สายก็เป็นดูลาคิง
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันครับ
ดูลาคิง เซนเซชันนะครับผม ลอกฮอตไฟแต่ว่าฮอตไฟ อุปกรณ์หลักนี่ก็จะเป็นของบริษัท LTG นะครับ สนับสนุน
ตัวใหญ่ด้วยครับ
ตัวนี้ตัวโตนะครับ รู้สึกจะติดมาหนวดเดียวมั้ง
หนวดเดียวครับหนวดเดียวหรือสองหนวด
เดี๋ยวดูไซส์ไซส์สวยนะครับ
ดูไซส์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงสวิง
เอาสวิงอยู่นี่ เดี๋ยววิการให้ครับ
เอาสวิงให้ไต่ครับ เพราะว่าถ้าหลุดก็จะโทษไต่แล้วครับ
ครับใช่ครับเดี๋ยวผมแกล้งทำให้หลุดไปเลยครับ
ไต่อาจจะมีพุ่งเหลาตามลงน้ำไปเอาหมึกอะไรเงี้ย
ร้องไห้ ร้องไห้มีร้องไห้แน่เลยโอ้โหตัวนี้
ตัวนี้ได้ไซส์เลยนะครับ
สิบกิโลครับไหลมาสิบกิโลแล้วตัวนี้ฉวย
ไหลมาไกลอะ
ไหลมาไกล ไม่ใช่หนักสิบโลไหลไกลหมดแล้วถ้าเป็นสวิงไต่มันสั้น
ตัวกำลังมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
จริงๆปลาหมึกหากินง่ายครับ ซื้อในตลาดก็มี แต่ปลาหมึกตกกินเองมันจะหายากนะครับ
นะ เฮ
อ้าวมาแล้ว
้ยว้าวว้าว
ไปมาแล้ว อ้าวนี่ มาแล้ว อย่างนี้อะไรอย่างนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่หนึ่ง
อันนี้อันนี้ลายนี้ก็คือ
<laughs>
ตัวเมียนี่มา
อ่าให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ
ดูกางเกงครับ
มีจุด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 
พี่หนุ่มบอกว่า
ด้วยตัวผู้
ลายนี้คือ
ไม่รู้จำไม่ได้มันได้เป็นกระเทยครับ
ตกลงเป็นหมึกกระเทยนะครับ
เดียวเลยนะ เอาแล้วมันต้องมีคู่
มันจะต้องมีคู่
ใช่ใช่
นี่นะครับแป๊บนึง
แหลมครับ
โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ครับ
โอ้ ใหญ่อะ
อันนี้โย
มอลสก้าครับ
เป็นโยมอลสกานะครับผม
สองจุดห้าสีชมพู
ที่ที่นาติ๊ก
อันนี้เราจะมาพัก
พัก
ทำชาชิมิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะมากินหมึก
เรามาเช็คอินด้วยเอาน้ำไปขวดนึงมาเนี่ย
สดๆกันครับ
เช็คอินแป๊บนึง
นั้นหนุ่มไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวไปเช็คอินแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปอยู่ที่แต่
หนุ่มจะไปห้องน้ำ
เดี๋ยวเราจะมาพักทำหมึกกันบนนี้นะครับ
นั่นนะขวด
ครับนั้นหนึ่งเรากำลังแล่กันสดๆเลยครับ
เราจะทำหลายเมนูสองสามเมนู
เมนู ปลาหมึกที่เราตกมาได้นะครับ ชื่ออะไรนะครับน้าหนุ่ม
อาบุริ
อาบุริ
คือ burn ครับหมึก burn
อ๋อหมึกเบิร์นนะครับ
burn ไฟอะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานแบบ แบบดิบจ๋านะครับ
อืม
เราก็จะ burn หน่อยจะได้กลิ่นความหอมเหมือนหมึกย่างอะครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนทำเสร็จแล้วนะครับ
ใช่มันเหมือน
มาแล้วครับเมนู
มันก็อารมณ์ว่ามันเคลียร์เงินไม่จบไงพี่เข้าใจป่ะพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้เรียกเอาตังค์ไง
โอ้อันนี้อะไรนะครับนั่นหนึ่ง
นี่อาอาบุรีครับหมึกอาบุรีครับหมึก burn ครับ
อาบูรินะครับ
อันนี้มีลาบหมึกกับหมึกซาซิมิ
อ๋อนี่นะครับ
วาซาบิแรงมาก
ฝีมือนะหนึ่งนะครับ
ครับวาซาบิแรงมากนะครับผสมโซดาไฟต้องระวังด้วย
อ๋อ ฝีมือนะหนึ่งนี่บอกเลยใครๆมาก็ติดใจนะครับ
วัตถุดิบเขาสดครับ
อืม
วัตถุดิบสดทำอะไรก็อร่อย
สดจากทะเล
หนึ่งไม่ประเดิมสักคำก่อนนะ
เอาเลยครับผมบ่อยมากแล้วดมจัดเลย
ชิมกันนะ
อ่าชิมเลย
จัดเลยครับ อนุมเอาเลยครับ วาซาบิแรงแรงแรงมากนิดเดียวนะ
กินได้ไหม พี่หนุ่มกินเลย
เอาเลย
กินดิกินดิ
อุ้ยเกือบแล้ว
กินดิ กินแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำงานกันต่อ เดี๋ยวเราแก้เกมไงดีนะหนึ่ง เราอยากจะได้อีกสัก สิบยี่สิบตัว
อืมไม่ยากเดี๋ยวพี่หนึ่งโทรไปที่ฝั่งแล้วก็ซื้อ
น้ำลงมาพี่ ลมแรงลมแรงน้ำลง ยากเลยแหละฮะ
นะ
เหรอ
เดี๋ยวลองดูแล้วแต่ดวงครับ
ได้เกมงานซอยที่ฝั่งแล้วก็ซื้อหาไม่เจอทำไงได้
แล้วแต่จังหวะ เจอ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ยัมมี่ป่ะครับ
อันนี้เป็นมอลก้าครับผม
อืม
มอลก้า
จานนี้จานนี้มาไวจังเลย กดไม่ทัน
คัดสายอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่า ดูแล้วครับ
ครับผม
มอนก้าแสง
หันหนวดไปทางโน้นหันหนวดไปทางขวาเชื่อผมอืม
ตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้นเลย
อ่าโอ้โห
หอยนี่เองไม้แรก
อืมตอนเย็นครับ
อ่ายามี่มาแล้ว
ช่วงเย็นครับ นาติ๊กของเราครับ
ยามี่นะครับ
อันนี้เป็นไซส์ หนึ่งจุดแปด นะครับยัมมี่
ว้ายยิงยิงโดนยิง
ว้าย ช่วงเย็นก็ยังได้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ลงฝากใส่ ก้นเลยครับห้ามยัดก้นนะครับ อ้าวโดนมั่งโดนมั่ง
อ้าวอ้าวน้าหนุ่มโอ้โห เล่นไปเล่นไป
เลย
หลุดไหม หลุด
มามามา
เป็นยัง ลองนะ
สู้ไหมสู้ไหม
นี่ เดี๋ยวมันคืออะไร
กระดองเปล่ามันตามมาเปล่า
สั่นๆนะ
หมาเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงมามาแล้ว
มาแล้วตัวยาวนี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
ปะการังปะการัง ปลาปะการังของน้าป้า
โอ้โห
โอ้เหมือน
น้าป้าอันนี้มันกินไม่ได้ครับ
เหมือนเหมือนเหมือน
นี่มันหมึกฟอสซิล
อ๋อ
โอ้โหเป็นไงครับ
อันอันนี้เป็นหมึกฟอสซิลนะครับน้าหนึ่งบอกว่าเป็นหมึกฟอสซิล
ปะการังเข้ามาแล้ว อันนี้อันนี้น้าป้าก็อย่าไปต้มเล้ง แนวต้มเล้งอะไรเงี้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
เออว่าถ้ามันประกอบอย่างนี้มันไม่ย จับนิ่งๆไว้
น้องแต๊กครับมาได้ช่วงเย็นอีกครับ มอลลัสก้าครับผม
ตัวนี้ตัวนี้สามนิ้ว
โอเค
ใช่ไหม สาม
สามจุดศูนย์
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 เอาให้ที่พี่พี่หนุ่มไปเลยครับ
อ่าพี่โหน่ง
เดี๋ยวเราเพลงให้ใหม่ครับ รอบ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับนั่นหนึ่ง
เอ่อทุกสังหารครับ
ทุ่งสังหารสังหารเหยื่อนะครับ
ครับผมโดนไปหลายตัวแล้ว
<laughs> สังหารโย
หมุนดิตั้งหมุน หมุนนิดนึง
ตั้งหมดไปเลย
ครับ
พระอาทิตย์กำลังตกแล้วครับ โดนอีกแล้ว มอลลัสก้าทำงานแล้วครับ อือหื
โอ้ย
อเต็มหน้าครับ
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ
ลงปิดหน่อยเต็มหน้าครับ
เต็มหน้าเลยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ จะหกโมงแล้วครับ ทางเราก็เอ้ากำลังจะปิดทริปนะหนึ่งครับ
บ้า
กับแก้มครับกับแก้ม
กับแก้มเย็นครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ